สวัสดีครับนะครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำนะครับที่เคารพนะครับทุกๆท่านครับ ครับมื้อนี้เอาเรื่องเล่าวดีๆมาฝากแหน่จักหน่อยครับเอาเทคนิคนะครับ เทคนิคที่ว่านี่นะครับก็มี นะครับหลายๆคนนะครับสนใจนะครับหรือว่าสงสัยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่ที่ เล่นพิณนะครับเราก็มีการตั้งสาย <coughs> นี่ครับตั้งสายแบบธรรมดาครับธรรมดา เวลาตั้งสายสายหนึ่งเฮาสิขึ้นเสียงใดไว้ก็ได้ครับ ขึ้นเสียงใดไว้ก็ได้นะครับเวลาตั้งแล้วนี่นะครับถ้ามาจับ สายที่สองนะครับเฟสที่หนึ่ง สอง สามเฟสที่สี่ครับ เฟสที่ห้า สายสองครับเฟสที่ห้า นี่ครับเฟสที่ห้า หรือบางพิณบางตัวก็จะเป็นเฟสที่สี่ครับเฟสที่สี่ อันนี้คือเฮาจะไล่เป็นเสียงเสียงมีครับ มี ถ้าตั้งเป็น A minor นะครับจะเป็นเสียงมี นี่ครับสายสองสิ จะแบบนี้ครับลามีลามี ลามีลาลามีลามี สายสามเนี่ยครับสายสามกับมีคือกันครับ แต่เป็นมีเสียงต่ำครับ เวลาเราตั้งสายให้มาจับเฟสที่ เฟสที่สี่หรือเฟสที่ห้าก็ได้ครับเฟสที่สี่หรือบาง พิณบางตัวก็จะเป็นเฟสที่ห้าครับ เสียงมันจะเหมือนกันครับ ต่อไปสายสองกับสายสายสามครับตั้งนี่ครับ จับเฟสที่สี่นะครับพิณตัวนี้จะจับเฟสที่สี่นะครับหรือ พิณธรรมดาที่มันมีเฟสหน่อยนะครับมันก็จะจับเฟสที่สามนะครับเสียงสิเหมือนกัน อันนี้สายสองกับสายสามครับ นี่คือแบบที่หนึ่งครับตั้งสายแบบที่หนึ่ง เสียงก็สีดังประมาณนี้ครับ เราเรียนไล่ได้ไล่ครับวันนี้ถ้าตั้งแบบนี้ก็เรียนธรรมดาครับเรียนไล่ธรรมดาก็ได้ ครับหรือเรียนสุดแนนก็ได้ครับ ถ้าสุดแนนก็ตั้งแบบนี้ครับ แต่เวลาเรียนกัน นี่ครับหรือเฮาสิเล่นเป็นลายแห่ลายลำเพลินก็ได้ครับ หรือสิเป็นลายเต้ยก็ได้ครับเล่นลายเต้ยก็ได้ครับ หรือสิเป็นเล่นเป็นลายซ่าๆลายโปงลางลาย ที่นิยมเล่นกันใน วงโปงลางครับก็สิตั้งสาย แบบนี้ก็ได้ครับ ส่วนต่อไปครับเป็นการตั้งสายเล่นแบบที่สองครับ แบบที่สองคือขึ้นสายสองครับนี่ครับสายสอง นี่ครับขึ้นเฉพาะสายที่สองครับ แต่เราตั้งเป็น A minor ไว้ถ้าขึ้นสายสองมามันก็สิเป็น คีย์ E E minor ครับ E minor เวลาเล่นเล่นยังไงบัดนี้ครับเราก็เล่นสายสายสามกับสายสองก่อนครับข้างบนครับ นี่ครับ ทีนี้ถ้าเล่นเป็นไล่ ที่เป็นไล่เหมือนไล่แฮนะครับไล่แฮหรือเล่น เล่นใส่หมอลำ เราก็ต้องตั้งคีย์ให้มันเข้ากับหมอลำนะครับ ตั้งแบบแบบที่หนึ่งก็ได้ครับแบบธรรมดาก็ได้นะครับหรือสิตั้งแบบ แบบนี้ก็ได้ครับมันก็แล้วแต่แต่บางที่ถ้าเกิดว่าเราตั้ง เสียงสายมันสูงเกินไปสายมันจะขาดครับก็เลย แก้ปัญหาโดยการตั้งสายสองขึ้นแบบนี้ครับหรือ หรือเราสิ เอ่อ ถ้าเราหย่อนสายลงไปนี่ครับสมมติว่าเล่น G minor สายหนึ่งสายสองสิตั้งแบบ มันก็ต่ำมันสิต่ำ เสียงต่ำเสียงมันย่านโพดนะครับเวลาเล่นเสียงมันก็สิเพี้ยนนะครับเสียงมันจะบ่ดีก็เลยตั้งแบบนี้ครับ เล่นจั่งใดบัดนี้ครับ ก็เล่นข้างบนนี่ครับสมมติว่าเล่นเล่นเป็นไล่นะครับเล่นเป็นไล่ไล่ล่ำนะครับ ก็เล่นสายสองกับสายสามก่อนครับ นี่ครับเราลงมาตรงตรงที่ซอน ซอนกับฟ้าชาบ ส่วนถ้าเล่นมาลงตรงนี้แล้วเนี่ยเราสามารถเล่นได้ นี่ครับสายสอง สายสองกับสายหนึ่งนี่ครับ นี่ครับ หรือสิเล่นแบบ ก็คือดีดสายสองใส่น้ำครับ หรือเขาจะจับทาบก็ได้ครับนี่ทาบ นี่มันก็จะเป็นอีกคีย์หนึ่งครับเรียนได้ ตรงนี้อีกครับนี่ มันก็สิเล่นได้หลากหลายยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่ามันก็บ่ครบหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นเฟสธรรมดาครับเป็นเฟสธรรมดานะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นเฟสธรรมดาแล้วนี่นะครับการเล่นหรือการขึ้นสายแบบนี้มันก็สิบ่ มันก็สิบ่ครบปานใดครับ ฉะนั้นนี่นะครับเวลาเล่นตรงนี้นะครับ เราจะเล่นลงเป็นสายสองลงมาเลยก็ได้ครับ นี่ครับ <coughs> ต่อไปถ้าเกิดว่าเฮา เฮาตั้งขึ้นเป็นสายธรรมดาไว้ครับ แต่เฮาตั้งสายทำแบบธรรมดาเฮาก็สามารถเล่นได้หลายคีย์คือกันครับนี่แต่สมมุติว่าเฮาตั้งเป็น A minor ไว้ ตอนนี้ผมบ่ได้ ตั้งใส่กับไอ้ tuner นะครับว่ามันตอนนี้มันเสียงอยู่ระดับใดนะครับ เฮาก็ทาบเล่นก็ได้ครับนี่ สมมุติว่าเป็น A minor ก็เล่นธรรมดา สามารถทาบตรงนี้มันก็สิเป็น คีย์ C นะครับถ้ามันเป็น A minor อยู่มันก็สิเป็นคีย์ C หรือทาบลงมานี่อีกนะครับนี่นะครับเฟสที่ C นะครับเฟสที่ C มันก็สิเป็นเสียง D minor ครับ D minor คีย์เล่นะครับ D minor นี่ครับ เย็บลงมานี่อีกนะครับขยับลงมาอีกนะครับเป็นเฟสที่ห้านะครับ เฟสที่ห้าครับก็สิเป็นเสียง คีย์ E นะครับคีย์ E นี่ครับ เล่นทาบเลยก็ได้ครับ หรือเฮาสิมาจับตรงนี้เล่นก็ได้ครับเล่นสายเปล่าเลยก็ได้ นี่ครับหรือเขาจะมาจับนี่อีก นี่ครับกดตรงนี้ไว้ครับ แล้วก็มาปล่อยเป็นสายเปล่าครับก็สิมาเล่นคีย์อีกคีย์หนึ่ง A minor นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียง G minor ครับ G minor นะครับ เวลาเฮาเล่นเอาถ้าเล่นใส่เพลงบางที่นะครับเฮาบ่ได้มีคัดมีคาโปนะครับเฮาก็เล่นแบบนี้ครับ แต่ทาบเอานะครับทาบเอา หรือ แต่ว่าพิณก็ต้องดีแน่นะครับ เพราะว่าลงมาเฟสมันจะนะถ้าเกิดว่าพิณพิณที่บ่ดีนะครับ เฟส เวลาเราเล่นลงมาทางใต้มันจะเพี้ยน หรือว่าเปลี่ยนคีย์โดยที่เราบ่ได้ ตั้งสายนะครับ มันสิเพี้ยนนะครับ อันเราก็ต้องเลือกนะครับว่าเวลาเราเลือกพิณนะครับ คือเฟส เฟส แต่ละเฟสนี่นะครับ หรือว่าเสียงตัวโน้ตแต่ละสายนี่มันบ่มันบ่เพี้ยน มันก็สามารถเล่นได้หลายคีย์หลายเพลงนะครับ หลายคีย์หลายเพลงเวลาเราตั้งทีเดียวนะครับการใส่ ใส่เทคนิคเหล่านี้แหละครับ แบบนี้แหละครับ นี่ครับ ยังมาเล่นซุสแนนได้อีกครับ อืมครับ ก็ฝากไว้เนาะครับเนาะสำหรับผู้ที่นะครับ ฝึกหัดนะครับผู้ที่เรียนรู้นะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เล่นทุกมือนะครับ มันก็สิเก่งนะครับ เล่นได้ทุกที่ทุกจุดครับ ครับการไล่นิ้วครับไล่นิ้ว นะครับสำหรับผู้ที่รู้นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นครูบาอาจารย์เฮานะครับผู้ที่เรียนรู้ใหม่นะครับก็ฝึกนะครับตามแนวนะครับตามแนวทางหรือสิแตกแขนงไปอย่างอื่นก็ได้นะครับเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ก็นะครับขอฝากไว้นะครับผู้ใดมีความรู้ดีๆนะครับมีความ มีความคิดนะครับที่แตกแขนงไปอย่างอื่นนะครับก็สามารถที่จะ เข้ามาเพิ่มมาเติมนะครับเอามานะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเอาเทคนิคเบื้องต้นนะครับมาฝากนะครับพี่ตอนน้องของเฮานะครับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับสวัสดีครับผม